V Premium Veloz นะครับ ตัวนี้เป็นตัว prototype นะครับ prototype คือตัวที่เขาทำออกมาทดลองไซส์ทดลองดีไซน์นะครับ ยังไม่ใช่ตัวที่ผลิตขายจริงนะครับ แต่ผมว่ามันหน้าตาก็น่าจะผลิตได้แล้วนะ สีสวยครับ body เป็น Airprene นะครับ Airprene ก็จะเบาระบายอากาศได้ดี โซนโช้คเป็นซิลิโคน แต่ว่าแผ่นค่อนข้างหนา หนาหนาจริงนะครับ สายรัดข้อมือครึ่งรอบนะครับ มียางให้จับด้วยนะครับ มียางให้ดึง พิมพ์ลาย Veloz นะครับ สายรัดครึ่งรอบครับ ก็จะรั้งค่อนข้างนี้ แล้วก็มีตัวนี้จะเป็นตัวคล้ายๆพูลู เวลาดึงนะฮะ ก็จะแข็งแรง ดูโอเคนะฮะ หน้าโฟมน่าจะเป็นตัว เป็นกลุ่ม contact แต่ไม่แน่ใจว่าใช้ชื่อว่าอะไรนะฮะ มี wrap มีพันตวัดขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็เป็นซ่อนตะเข็บ ก็คือเหมือนเป็นไฮบริดนะฮะ ตัวนี้จะเป็นนิ้วกลมผสมกับซ่อนตะเข็บ นี่ก็นิ้วก้อยก็นิ้วกลมผสมซ่อนตะเข็บนะครับ gusset เป็นผ้า น่าจะเป็นผ้า mesh นะครับ ก็จะยืดหยุ่นดี การเคลื่อนไหวก็จะง่ายนะฮะ หัวแม่มือเป็น wrap over นะครับ แล้วก็ซ่อนตะเข็บไป ชิ้นงานค่อนข้างสวยนะ ข้อมือมีผ่าตรงข้างในแล้วก็มีผ้า เรียกผ้าเลย ผ้าสแปนเด็ก ก็จะยืดนิดหน่อยครับ ก็คือจะช่วยให้กระชับ ค่อนข้างกระชับเลยแหละ จะว่าสาย speed ก็ได้ แต่ว่าตัวถุงมือค่อนข้าง คือน้ำหนักจะอยู่ที่ตัวซิลิโคนตัวนี้ฮะ ค่อนข้างหนักไปทางซิลิโคน อันนี้เบอร์10นะครับ ไซส์10มือผมไซส์9อันนี้แค่เผื่อมาไว้นะกลัว การตัดเย็บแบบนี้ค่อนข้างจะ มีความกระชับก็เลยเผื่อไว้นะครับ ใส่ไม่ถึงกับยากข้างแรกจะใส่ได้ค่อนข้างโอเค ปลายนิ้วเบอร์10นะครับก็จะเหลือค่อนข้าง ตัวนี้ทำมานิ้วยาวพอสมควรนะฮะ แต่นิ้วโป้งชน นิ้วโป้งชน ส่วนปลายนิ้วก็จะเหลือประมาณเซนหนึ่งครับแต่ก็ไม่ถึงกับ หลวมมากนะครับ มีการลื่นด้านในตรงนิ้วนะครับ ทั้ง5แล้วก็กลางฝ่ามือนะครับ ไม่มี finger safe ครับ ความรู้สึก ก็กำแต่เพราะมันหนักไปทางเนี่ยฮะแผ่นนี้ผมว่ามันแผ่นใหญ่ รู้สึกได้ว่ามีน้ำหนักอยู่ตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ยังไม่ได้แกะพลาสติกนะ ยังไม่ได้แกะพลาสติก อันนี้ข้างที่2นะครับ ข้อมือก็ถือว่าสายรัดค่อนข้างทำกระชับดีครับ คือถ้า ตอนที่ยังแห้งมือยังแห้งหรือว่าพันตัวผ้าล็อกตรงข้อมือนะผมว่าใส่ง่ายเพราะมันจะไม่มีเหงื่อตรงนี้นะฮะ แต่ถ้าใส่แบบเนื้อเนี่ยอาจจะ ถ้าตอนเหงื่อหรือว่าตอนระหว่างแข่งผมว่าก็ใส่อาจจะยากนิดนึง4 นิ้วทำมาค่อนข้างยาวนะนิ้วยาว แต่นิ้วโป้งจะชน นิ้วโป้งชนนะครับ กำหมัดแล้วรู้สึกเต็มมือดี เรียบง่ายครับ แต่ว่าผมว่าดูมีสวยดี นี่ Veloz นะครับ ดีครับ สวยงาม ทำนิ้วได้ค่อนข้างยาว แต่ติดตรงนิ้วโป้งที่อาจจะรู้สึกความรู้สึกนะครับ มันจะชน แต่ว่าเนี่ย ก็คือมีโผล่มาฝั่งนี้นะครับ ก็พอช่วยได้ที่จะไม่รู้สึกว่ามันชนอะไรได้มากมายนะครับ ประมาณนี้ครับ มาลองความหนึบหน้าโฟมกันบ้างนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้แกะ มีความนุ่มครับ โฟมมีความนุ่มมากๆครับ ไงล่ะ ข้างนอก จับบอลกระชับมือง่ายดีครับ
แล้วก็เดี๋ยวหยุดไปหน่อย